สาวสายป่านอภิญญาเปิดภาพย้อนวัยเด็กเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เรียกว่าเป็นภาพจำจนหลายคนนะครับบอกว่าเด็กตลอดสำหรับนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างสายป่านอภิญญาสกุลสุขเจริญออกมาโพสต์คลิปและภาพระลึกถึงวัยเด็ก หลังจากที่ได้ตัดผมกับพี่โอช่างภาพตัดผมร้านดัง จนอดคิดถึงตนเองในวัยเด็กไม่ได้กับทรงผมดัดนั่นเองครับ จึงได้ลงภาพเปรียบเทียบระหว่างวัยสามสิบกับสิบสามจากภาพดังกล่าวนั้นครับทำให้ชาวเน็ตออกมาคิดถึงสายป่านสมัยเป็นพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กรวมถึงภาพยนตร์เรื่องพลอยที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วย โดยส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์จะเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเหมือนเดิม พร้อมกับแคปชั่นของสาวสายป่านครับว่าหมวกใหม่ดัดได้ไฉไลมากค่ะ พี่โอแห่งอเดซาลอนยี่สิบสี่ผมไม่เสียมีน้ำหนักลอนสวยคือตอนนี้ไม่สามารถทำผมที่ไหนได้แล้วเลยไว้ใจพี่โอคนเดียวผมแบบนี้นึกถึงตอนเด็กๆเลย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะครับพากันเข้ามาคอมเมนต์ให้กันควักเลยทีเดียวสำหรับสาวสายป่านนะครับยังคงดูสวยหน้าเด็กและไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ